เอาละทุกคนวันนี้ตื่นแต่เช้าหน่อยนะคะ ตี 5 เศษๆตอนนี้ แต่ว่าตื่นตั้งแต่ตี 4 ครึ่ง เพราะว่ามันถึงเวลาจะต้องทำงานทุกวันใช่ไหม พอเราเข้ากะเช้าแล้วมาถึงกะบ่ายเนี่ย มันก็ปรับอะไรไม่ได้ทุกคนมันต้องตื่นเช้าทุกวันจริงๆ แล้วทำอะไร อ่ะหันหน้าหันหลังกลิ้งอยู่นั่นแหละที่นอนนะคะ มันก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไร ตอนนี้ก็เริ่มมาดูแลอะไรตัวเอง นี่เลย ตัวฉันเองนี่แหละ จะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อวานนี้นะ ตรงๆเลยว่าชีวิตเรามันก็มีเรื่องหลายเรื่องที่ต้องทำนะ แต่จุดเด่นก็คือว่าเราจะเจาะจงอะไรก่อน เริ่มต้นก็คือมีอยู่ว่า ด้วยความที่เรานี่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องอื่น งาน บ้าน แล้วก็ชีวิตส่วนตัวแค่นั้นจบ อย่างอื่นไม่ค่อยแบบว่า interesting ไม่เอามาใส่หัวเลยค่ะ แล้วจู่ๆวันหนึ่ง น้องสาวก็บอกว่าพี่มึงไม่ไหวแล้วนะ เออ ร่างกายมึงดูพุงมึงดิ เออ เนี่ย บอกเลยมันยืดออกมาขนาดไหนแล้วนะ มึงดูดิ มึงดูดิ เออว่ะ ทีแรกก็หงุดหงิดกับน้องนะ ว่าทำไมต้องมาพูดแบบบั่นทอนจิตใจเฮ้ย แต่ว่าอะไรที่บั่นทอนจิตใจสาวสว่างได้ ไม่มีค่ะทุกคน อะไรเหรอไม่ พอหลังๆมันเริ่มมีอาการหนึ่งเหนื่อยง่าย หายใจนี่ก็คือค่อนข้างที่จะแบบฟึดฟัดฟึดฟัดนะทุกคนจะได้รู้สึกเลยนะ ในตัวเองเลย อันนี้คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะ แล้วทีเนี้ยเห็นน้องนะ น้องสาวนี่ก็คือ เขาจะ train ของเขา train บอร์ดของเขาอยู่ตลอด body weight ของเขาอะไรทุกอย่างเลยนะ นางเจ้าทุกอย่างจนกระทั่ง เขาเรียกว่าภูมิแพ้นาง หายเว้ย เออ พอหายปุ๊บ ความคิดมันก็วิ่งปรุดทันทีเลย อ้าว ถ้ามันหายได้ทำไม หน้าท้องที่เรามีมันจะไปไม่ได้หรอเว้ย เฮ้ย เออ หายแล้วสุขภาพดี แถมได้ body ที่แบบ fit and firm ทุกคน เราก็ต้องเริ่มแล้ว พอเมื่อวานไปหาหมอทุกคนตรวจค่าของเลือด แม่จะเว้ยอยากจะสลบ ไม่อยากจะใช้คำว่าทำมากับตัวเองนานเท่าไหร่แล้ว หรือว่าคือไม่ดูแลตัวเองนานเท่าไหร่เลยว่าเฮ้ยคือมันทุกอย่างมันมาในหัวหมดเลยอ่ะ มันมีคำถามคืองงมาก อะไรวะ เราอยู่กับตัวเองมาตลอดทั้งชีวิตเกือบจะแล้วนะทำไมไม่เคยดูแล ไม่เคยห่วงใยไม่เคยรักตัวเองถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ ที่ไหนได้ไม่ใช่ค่ะ สนุกกับเรื่องการกิน สนุกกับปาก พักผ่อนเที่ยวเตร็ดเตร่เที่ยงคืนตี 1ตี 2กูไม่หลับไม่นอนค่ะหลั่นล้าหลั่นล้านะคะ ในโลกออนไลน์ทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองมีความสุข แต่สุขที่แท้ทรูมันอยู่ตรงไหน ไปลองสัมผัสเอง แล้วคุณจะเข้าใจ คุณต้องแสวงหาให้เจอจุดนั้นก่อน แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมทุกคนค่อยมาเจาะจงดูคุณว่าได้เนี่ยตรงนี้ตรงนั้น เออ อย่าไปโมโหเขานะ อย่าไปโกรธเขา อย่าไปรังเกียจเขา เพราะสิ่งที่เขาพูดบางอย่างนะมันเป็นกระจกที่ส่งให้เรารู้รอบตัวมากๆเลยว่า จริง อันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ ชีวิตคนเรานะมันมีที่มาที่ไปไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วรักตัวเองให้เป็นนะคะ แล้วก็เย็นให้ได้เมื่อคุณรู้เรื่องความเป็นจริงของตัวคุณเองอะเออ อันนี้คือข้อเท็จจริงมากๆเลย เราก็เริ่มเตือนตัวแล้วทุกคน <coughs> ยังไม่ตื่นอีก <laughs> เมื่อวานค่าของเลือดออกมาบอกเลยทุกคนน้ำตาลพุ่งชูด ค่าของตับไม่ค่อยดี อาจจะเป็นอีกหลายๆอย่างระบบเลือดภายในไม่ดี แล้วเราก็เริ่มแบบคือติ๊กกับตัวเองแล้วทุกคน ยังไงก็ตามนะคะ ถึงเป็นคนไม่ดื่มมาก หรือว่าไม่ค่อยแบบสังสรรค์อะไรมากมายนะ แต่เรื่องการพักผ่อนของเรานี่ต้องเพียงพอจริงๆ แล้วก็การออกกำลังกายนี่ต้องมีมากนะ ทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าทำงานอย่างเดียวทำงาน8 ชั่วโมงต่อวัน โอ้ยกูก็เหนื่อยแล้ว พักผ่อนแม่งเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้นะทุกคน ต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์จริงๆกับชีวิตเนี่ย ตอนนี้40เสร็จแล้วทุกคนต้องเตรียมแล้ว ไม่ไหวนะคะ ไม่ไหวกับหุ่นนี้แล้ว หุ่นนางนี่ก็คือเริ่มภาคภูมิใจมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ไหวแล้วค่ะ ไประเบิดเอากันเลยดีกว่า เริ่มสตาร์ทเลยนะคะทุกคนนะ ตอนนี้ขอเบาๆไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันนะคะ ไปต่อ